โอ้ย ตาย เรียกปลาก่อน โอ้นี่โดนครับโดนแล้วไปสวยด้วย ตกปุ๊บไอ้นี่เลยปั๊บปั๊บเลยนะครับ ลากมาเป็นคลื่นเลย เนี่ยครับข้อดีของ กบยางแก้คันนะครับสามารถตีที่แบบหญ้าลอยๆได้นะครับปลาก็ มันก็กัดแบบไม่ระแวงเลย เต็มปากครับตัวนี้ กบยางแก้คันนะครับ อ้วน เนี่ยครับไปก็ไป กบยางแก้คันนะครับใช้ได้เลยครับใช้ได้ผลดีมากครับกับปลาเนี่ยครับอ้วนมากครับโอเคครับกบยางแก้คันสีเขียวนะครับมีติดกระเป๋าไว้ดีเหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้น้ำเริ่มมาแล้ว ก็ น้ำฝนตกมันก็ลงนาครับมันก็ขังอยู่ในนาก็สามารถที่ตีได้นะครับโอเคครับ กบยางแก้คันครับสุดยอดครับ